คุณผู้ชมคะ โรคภูมิแพ้เป็นอีกโรคหนึ่งที่พบว่ามีผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะภูมิแพ้อากาศ ฝุ่นละออง และเป็นโรคที่ไม่มีทางออกในการรักษาด้วยล่ะค่ะ นอกจากการพักผ่อนให้เพียงพอ แต่หากอาชีพของคุณไม่เอื้อให้คุณดูแลตัวเองได้อย่างดีแล้วแล้วก็อาจต้องหมดหวัง และต้องจมอยู่กับอาการทรมานทางกายอีกนานแสนนานค่ะ ดังเช่นแขกรับเชิญของเรา ที่คุณฟ้าอรุณรุ่งไปพูดคุยกันถึงจังหวัดนครสวรรค์ เธอมีอาการภูมิแพ้ และยังพ่วงด้วยอาการมือชา เรียกได้ว่าไม่เป็นอันทำงานทำการกันเลยทีเดียวแหละค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ป้าไทย
สวัสดีค่ะ
หรือว่าพี่ฉายนะคะ ซึ่งก็ขายข้าวแกงอยู่ที่ไหนเอ่ย
หมู่บ้านริมแลนด์ค่ะ
หมู่บ้านดิมแลนด์นะคะตื่นตั้งแต่กี่โมงเตรียมของ
อือฮึ ตีสี่
ตื่นตีสี่แล้วไปจ่ายตลาด แล้วก็กลับมาทำอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
แล้วพี่ฉายทำเองคนเดียวเลยหรือเปล่า
ทำค่ะสองคนกับแฟนค่ะ
โอ้แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแม่ครัวลงมือเองนะคะ
ลงมือเอง
พี่ผู้ชายอาจจะช่วยเตรียมช่วยอะไรอย่างนี้ช่วยหั่นของเนาะนะคะ
ช่วยหั่นของ
แล้วพอลงของเสร็จปุ๊บนะคะ กี่สักกี่โมงคะที่ว่าเราลงเต็มแล้วเปิดร้าน
ไม่เกินเจ็ดโมงเช้าค่ะ
โอ้เราเริ่มขายตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
หกโมงค่ะ ขายหกโมงเช้า
หก แล้วแล้วอย่างนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยมีปัญหาทางด้านสุขภาพมาก่อน
ค่ะ ภูมิแพ้ค่ะ แล้วมือชาจับตะหลิวไม่ได้เลย
อ้าวแล้วช่วงนั้นทำยังไงอะคะ
ก็ใส่ยากินยาก็ไม่ค่อยเบาอ่ะ ไม่เบา
คือเราไปหาหมอไหมคะ คุณหมอเขาบอกเราว่าเป็นอะไรเอ่ย
หาหมอ ให้ยามากินค่ะ
ค่ะ
ข้อมือมันล็อกอะค่ะ
อ๋อนิ้วข้อข้อที่ข้อมือเป็นที่ข้อมือเลย
ถ้าปล่อยนานแล้วจะเป็นแบบพังผืดอะไรเงี้ยต้องไปเจาะ
อืม ค่ะ หมอเขาแบบก็เลยให้ทานยา
ทานยา
ทานยาแล้วมันช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ไม่ได้มากนะคะ ไม่ได้มากเลย
ก็คือช่วยบรรเทาไปบ้าง
ค่ะ
นะคะ พอที่จะหยิบจับตะหลิวได้บ้างไหมคะ
ได้ค่ะ แต่พอได้มาเนี่ย มาดื่มน้ำเห็ดนี่ก็ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
คือเราเต็มที่เลย ยกหม้อยกไหยกตะหลิว
ค่ะ
มียกกระทะลอยๆด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้นะคะใหญ่
ทำทีหลายโล ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากปัญหาเรื่องของข้อมือนะคะ ที่มีอาการเหมือนคล้ายๆ มันใกล้จะเป็นพังผืดเนาะแล้วก็มีอาการอะไรอีกหรือเปล่าคะ
ข้อมือ ปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยด้วย
แล้วก็ภูมิแพ้นี่จะจามเลย เพราะเจอกลิ่นอย่างเงี้ยก็
ค่ะ อันนี้ได้มารู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงคะ
ฟังเนี่ยค่ะลูกทุ่งเลย
ฟังรายการวิทยุ ค่ะ อะไรที่ไปโดนใจ
ก็ฟังเห็นเขาพูดกันนู้นนี้อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มค่ะ เริ่มตั้งแต่ครั้งแรกใหม่ ๆ เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ลองดูอะดี พอเริ่มขวดที่สองก็ดีขึ้นเรื่อยๆไง
ขวดแรกนี่ดีหรือยังเอ่ย
ยังเลยค่ะ
ขวดแรกยังเฉยๆ ทุกวันนี้นี่
ไม่มีไม่ปวดเลย
ตั้งแต่ขวดที่หนึ่งหรือสองคะที่ว่าไม่ปวด
สองขวดขึ้นไปอะ
สองขวดขึ้นไป และแล้วอาการอะไรที่ว่าเราเริ่มเห็นตามมาอีกคะ
เริ่ม ภูมิแพ้ค่ะ ไม่มีเลยเบาเลย
เบาเลยคราวนี้จะผัดฉุนแค่ไหนก็สบายเต็มที่ตันจมูกอะไรแบบนั้นไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ค่ะ หายใจสบายโล่งแบบนี้เนี่ยคือถือว่ามันทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่งนะบางคนคิดดูสภาพนะคะ ถ้าคุณต้องตื่นมาทุกๆวันทำกิจวัตรประจำวันหรือว่าประกอบอาชีพโดยที่หายใจก็ลำบากทำไปจามไปตลอดเวลา
จามมากก็เหนื่อยไงเพลียเลย
อ่าจามมากก็เหนื่อยเพลียบางคนเขาบอกว่าจามจนตาจะหลุด <laughs> ก่อนว่าก่อนจะมาดื่มน้ำเผ็ดเคยเคยดื่มอย่างอื่นไหมคะ
น้ำผลไม้ทุกอย่างค่ะ หลายอย่าง
อืมแต่ว่า
ใครว่าดีลองหมดเลย
อะไรที่ว่าดีคือเราก็พยายามสรรหาที่จะมาดูแลตัวเองนะ
ค่ะ
ขอบอกเลยว่านอกจากสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วผิวดีด้วยนะคะ <laughs> ผิวดีมากๆจริงๆ จับดูเนี่ยรูปไปเนี่ยรู้เลยนะคะ วันนี้ค่ะฟ้ารุ่นรุ่งเตรียมของขวัญมามอบให้กับพี่ฉายด้วยนะคะ นั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นของขวัญจากธรรมชาตินะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของพี่ฉายค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความสุขของคนเราอาจไม่ได้หมายถึงการมีเงินทองมหาศาล แต่อาจเป็นเพียงแค่การได้นอนหลับเต็มอิ่ม ตื่นมาพร้อมกับความสดใส ด้วยร่างกายสุขภาพที่แข็งแรง และนี่ค่ะ ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสเพื่อนที่ดีสำหรับสุขภาพคุณค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ